พี่พี่ๆทุกคนนะฮ่าฮ่าฮ่านะมาเจอของที่นะเคารพบูชาค่ะ วันนี้นะมาเจอพ่อองค์พ่อพญาครุฑนะคะ พอดีว่าเจอกับกำนันอ่าเจอกับกำนันเลยค่ะกำนันแพ้วค่ะ ท่านบอกว่าเอ่อโลหะที่ใช้เนี่ย มันจะมีผงเหล็กน้ำพี อยู่ในส่วนผสมด้วยค่ะ แล้วนาจะอยู่ช้าอยู่ใหญ่นะต้องจัดหนักสิคะเดี๋ยวนาพาดูองค์ชมนะคะ พี่คะขอโทษทีนะสู้เสียงเขาไม่ไหวยังไงนะให้ชมดูของแล้วกันเนาะเออกำนันบอกว่าของทุกชิ้นนะมีผงเหล็กน้ำพีค่ะ เดี๋ยวยังไงตอนท้ายคลิปเนี่ยจะเอานามบัตรกำนันให้ดูนะคะ ว่าติดต่อกำนันได้ยังไงนะคะ นี่ค่ะ อ่า ท่านกำนันบอกว่าเบิกเนตรองค์พ่อเรียบร้อยแล้ว ก็ เสร็จนาเรียบร้อยค่ะนาจัดไปเลย นี่ค่ะ มีพ่อดีด้วยนะคะ ถามนะว่าบูชาองค์พ่อนี่ไม่แพงเลยค่ะ ราคา ราคาโอเคเลยอะค่ะ นี่ค่ะ พ่อพิฆเนศก็สวยนะคะพี่พี่ๆนี่ค่ะ โอ้ยพี่พี่ๆค่ะพ่อไม่ใหญ่ไม่ใช่นะค่ะยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เนี่ย แม่เจ้า อันนี้เป็นของมาบอเหล็กน้ำพีเองโดยตรงค่ะกำนันเป็นคนที่ทำของปลุกเสกพวกนี้ค่ะ บ้านกำนันอยู่บ้านน้ำพีค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราพาดูก่อนเนาะ มีหลายองค์หลายแบบเลยค่ะ อันนี้เป็นเขาใช้ผงเหล็กน้ำพีเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะ ก็ถามว่ามาถึงทองแสนขันแล้วเราก็ต้องมานั่นค่ะ อันนี้นะอยู่ในงานกาชาดงานพญาวิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ my god ตอนกี้เราเดินผ่านทำไมนะไม่เห็นองค์พ่อนะเพิ่งเห็นเมื่อกี้ โอ้มีมีหลายแบบเลยค่ะพี่พี่ โอ้สายมูห้ามพลาดนะพี่ ถ้าใครอยู่อุตรดิตถ์อ่ะนี่เลยไปทางบ้านบ้านก็อยู่ตรงปากทางเข้าบ่อเหล็กน้ำพีเลยอะค่ะ อุตรดิตถ์นี่ก็จะขึ้นชื่อดาบเหล็กน้ำพีอะค่ะเป็นบ้านเป็นหมู่บ้านน้ำพีนะคะแล้วเราจะมีบ่อค่ะ เฮ้ยอย่าไปจับ นี่ค่ะ โอ้ยมีปู่ที่ มีปู่ด้วยอ่ะ โอ้ย นี่ค่ะ องค์ที่นาเคารพนับถืออยู่ ได้อีกสักองค์ก็คงจะดี <laughs> เดี๋ยวนะคะไปดูมีดบอกข้างในนะคะ พี่ค่ะคุณคุณลุงกำนันบอกว่านี่คือเหล็กน้ำพีของแท้เลยค่ะเขาพิสูจน์ว่าถ้าเป็นเหล็กน้ำพีแท้เนี่ยแม่เหล็กต้องดูดได้พี่พี่ลองพิสูจน์กันไหมคะคุณลุงให้คุณลุงกำนันให้ยืมไอ้แม่เหล็กนี่นะคะนี่นะคะแม่เหล็กนี่ค่ะ ดูดได้จริงๆนะคะพี่พี่เนี่ยค่ะ เนี่ย คุณลุงมาจริงๆมาจากบ้านแม่เหล็กหรอนะพี่ นี่ค่ะ พี่พี่ดูดิ เนี่ยนางไม่ได้จกตานะ จริงๆเนี่ยนี่คือเอ่อ ที่เขาใช้ไปในเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเรียกไม่ถูกอ่ะที่เป็นเหล็กหล่อค่ะนี่ค่ะ แร่เหล็กน้ำพีค่ะ ของกำนันค่ะ อ่า นาไม่ต้องไปบ้านเหล็กน้ำพีแล้วมาให้พี่ดูชมกันเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหมอค่ะของเหล็กน้ำพีค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวคุณลุงกำนันจะแพ็คของให้นาค่ะ นี่ค่ะเวลาที่อยู่ของลุงกำนันให้ดูนะคะให้พี่เห็นปะ เนี่ยลุงกำนันแพ้วค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อคุณลุงได้ในเบอร์นี้เลยนะคะของแท้ค่ะนาพิสูจน์ให้ดูแล้วเมื่อกี้ไม่ได้จกตานะเราบูชาเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะมีดหมอ มีดหมอเหล็กน้ำพีค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาที่อุตรดิตถ์ก็อย่าลืมแวะนะคะบ่อเหล็กน้ำพีค่ะแล้วบ้านคุณคุณลุงกำนันเนี่ยก็อยู่ก่อนถึงบ่อเหล็กน้ำพีจะเห็นหน้าคุณลุงมาอ่ะคุณลุงนี่ค่ะ ลุงเอาให้ดูเลยอ่ะโอ้ยสวยค่ะสักนี่นี่พี่ดูอักขระค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นดาบที่พ่อพ่อพระยาวิชัยใช้ในการสู้รบใช่ไหมบ้านเราเนี่ยค่ะของแท้ค่ะนะไม่จกตานะ นะเป็นลูกหลานพ่อค่ะไม่โกหกเนี่ยคุณลุงทำให้ดู อ่ะไม่เชื่อลองเล่นอีกรอบหนึ่งพี่เพ่ น้ำพีของแท้ไหม อ่า เนี่ยค่ะอันนี้ก้อนใหญ่เลย นี่มีดหมอค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่พี่มีดหมอค่ะ นี่มีดหมอเล็กก็มีนะ เนี่ยค่ะ พี่พี่ค่ะนะไม่กลัวแล้วนะคะ เดี๋ยวไงใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็อย่าลืมแวะค่ะบ่อเหล็กน้ำพีค่ะ อยู่บ้านบ้านน้ำพีค่ะ มันอยู่ตรงถนนสายเอเชียค่ะ เข้าหาทางเข้าหาง่ายค่ะ คลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไม่รบกวนแล้วค่ะพี่ทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่ทุกคน สวัสดีค่ะ ไปเร่พ่อนี่ชอบใจมากเลยอะ